สวัสดีครับ วันนี้ครับดีเดย์ทีมชาติไทยนะครับ เจอกับเกาหลีใต้หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ใครมีบัตรอย่าลืมไปดูนะครับ แล้วก็ใครไม่มีก็สามารถถ่ายทอดสดดูถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ก่อนจะดูเกมนี้ครับ ต้องพัทนี่ครับ เมื่อวานไปสำรวจมาเรียบร้อยนะครับ แต่ละทีมน่าจะมีความพร้อมอย่างไรไปติดตามกันเลยครับเอาละครับพูดถึงเกมทีมชาติไทยกับทางด้านของเกาหลีใต้วันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยต้องการแต้มเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับ ทางด้านเกาหลีใต้แน่นอนครับ พวกเขาเองเนี่ยต้องการที่จะเก็บสามแต้มนัดนี้เพื่อการันตีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับเกาหลีใต้เนี่ยแข่งขันไปสามนัดมีเจ็ดคะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่นะครับ ในขณะที่ทางด้านของไทยเราเนี่ยอยู่อันดับที่สองมีสี่แต้มนะครับ เท่ากับจีน แต่ว่าเราลูกได้เสียบวกหนึ่ง จีนลบสองนะครับ ดังนั้นเราอยู่อันดับสองจีนอยู่อันดับสามในขณะที่สิงคโปร์เองก็ไม่จะตัดออกจากสารระบบทะทีเดียวนะครับ สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับมีหนึ่งคะแนนจากเกมเสมอล่าสุดกับจีน ซึ่งในเย็นวันนี้นะครับเขาจะเตะก่อนเรานะครับ ซึ่งสมมุติถ้าสิงคโปร์สามารถบุกไปชนะทางด้านของจีนได้ เขาจะมีสี่แต้มเท่ากับจีนทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรียกว่างูกินหางกันแน่นอนนะครับ ซึ่งสถานการณ์การตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนะครับ เรามาว่ากันทีมของเรานะครับ โดยทางด้านของทีมชาติไทยทีมช้างศึกเมื่อวานเนี่ยผมไปติดตามความพร้อมถึงสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านของมาซาทาดะอิชิเองเนี่ยเรียกว่าได้รับข่าวดีเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแน่นอนอย่างแรกนะครับ ไม่มีผู้เล่นติดแบนนะครับ อย่างที่สองผู้เล่นบาดเจ็บที่ดูมีอาการก่อนหน้านี้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้หมดแล้วนะครับธีราทรบุญมาทันเมื่อวานวิ่งปลอเลยนะครับ ดังนั้นเป็นที่แน่นอนครับว่าธีราทรจะออกสตาร์ท สิบเอ็ด ตัวจริงแน่นอนให้กับทีมชาติไทยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ โดยระบบที่เราคาดการณ์ว่าจะถูกส่งลงสนามและก็ตัวผู้เล่นนะครับ คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูแน่นอนครับปริวัติคำไหมจะยังลังลงเฝ้าเสาต่อไปนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยก็ขวาไปซ้ายก็จะเป็นนิโคลัสเมเคลสันนะครับ พันสายวิบูลย์เซนเตอร์เนี่ยผมลังเลระหว่างทางด้านของสุพรรณกับทางด้านเอเลสดอเลาะแต่ว่าดูแล้วอาการเหนื่อยล้าหมดแล้ว น่าจะเป็นเอเลสดอเลาะลงก่อนนะครับ ส่วนทางด้านของฝั่งซ้ายธีราทรลงแน่นอนครับกัปตันอุ้ม ส่วนคู่กลางครับวีรเทพป้อมพันธ์ปักหลักไว้ก่อนนะครับ เช็คความฟิตพิโรนิกทีไหวไม่ไหว ถ้าลงไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นลงมาประสานงานกับวีรเทพป้อมพันธ์นะครับ ส่วนสามตัวรุกครับ วันนี้มาชุดใหญ่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชนาธิปสงกระสินนะครับ สุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา หรือว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างสุภชัยใจเด็ดนะครับ ซึ่งสุภชัยใจเด็ดเมื่อวานนี้โอ้โหหลังจากซ้อมเสร็จกับทีมชาติไทย เดินออกมาจากซนฮึงมินครับ เจอซนฮึงมินถ่ายรูปซะหน่อยนะครับ แล้วก็เจอกันแน่นอนครับค่ำคืนวันนี้นะครับสำหรับทางด้านของสุภชัยใจเด็ดและซนฮึงมินนั่นคือความพร้อมของทีมชาติไทย ในขณะที่ทางด้านของ เกาหลีใต้ทีมผู้มาเยือนนะครับ กวางซุนฮงกุนซือเมื่อวานนี้นะครับ ต้องบอกว่าน่าเครียดมาก เพราะว่าโอ้โหเจ้าตัวเนี่ยก็เล็งแล้วว่าเอ๊ะทำงานกับไทยมันยังไงดีนะครับ และเมื่อวานเนี่ยการแถลงก่อนเกมเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหยอมรับเลยว่าเล่นเล่นกับไทยเป็นเกมที่ยากนะครับ ด้วยสภาพอากาศวิธีการเล่นเสียงกองเชียร์นะครับ หน้าตากดดันมากนะครับ ก็มาแถลงข่าวพร้อมกับอีจาซุงนะครับ หรืออีจาซองเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเกาหลีใต้กดดันกับเราเยอะนะครับก็สภาพความพร้อมล่าสุดไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ตัวที่เหนื่อยๆล้าๆจากเกมที่แล้วเนี่ยน่าจะได้ลงสนามกันพอสมควรนะครับ ตัวที่ลงมาเปลี่ยนเกมอย่างอีคังอิน หรือว่าจะเป็นทางด้านของโชกีซองเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ดังนั้นนะผมมองว่า สิบเอ็ด ตัวแรกของกวางซุนฮงนะครับน่าจะออกมาในระบบเดิมคือ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็ยังจะคงเป็นทางด้านของโจฮอนยูนะครับ แนวรับเนี่ยก็ไม่น่าจะเปลี่ยนคิมมินเจน่าจะยืนคู่กับทางด้านของคิมยังกวานนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยแบ็กขวาเป็นทางด้านโซยงวูนะครับ แบ็กซ้ายเนี่ยใช้ทางด้านของคิมจินซู ส่วนด้านกลางครับกวางอิงบอลยืนเป็นหลักนะครับ เล่นร่วมกับทางด้านของปาร์คซังโฮ แล้วก็ทางด้านของอีแจซองเมื่อวานนี้ที่ออกมาแถลงข่าวนั่นแหละครับ ส่วน สาม ตัวรุกอ่ะผมว่าน่าจะใช้ตัวนี้เลยนะครับ ทางขวาเป็นอีคังอิน ทางซ้ายเป็นซนทึงมินและหน้าเป้าโชกีซอง น่าจะลงสนามเป็นตัวจริง ดังนั้นผมเชื่อว่าเกาหลีใต้น่าจะจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนสำหรับเกมนี้นะครับ รูปเกมนะครับผมมองว่าทางด้านของทีมชาติไทยเนี่ยวันนี้กำลังเดาอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยไปเซอร์ไพรส์เกาหลีใต้นะครับด้วยการที่ เล่นเกม pressing ตั้งแต่ช่วง ห้า นาทีแรก สิบ นาทีแรก สิบห้า นาทีแรกจนเกาหลีใต้เองเขาก็ตั้งเกมไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่เกมนี้ผมเชื่อว่ากวางซุนฮงแกก็อ่านมาแล้วแหละว่าเฮ้ย จะต้องเล่นแบบนี้จะต้องทำแบบนี้และทีมชาติไทยเนี่ยบรรยากาศแน่นอนวันนี้เนี่ยในสนามนะครับต้องบอกว่าเพียบพร้อมนะครับแล้วก็วันนี้สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะเยอะนะครับช่องทางการเข้าออกทางด้านของมาดามแป้งนวลพาล่ำซำก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้แฟนบอลอย่างเต็มที่นะครับส่วนใครไม่มีตั๋วนะครับย้ำนะครับว่าเขามีจอยักษ์เนี่ยให้ติดตามกันด้วยก็อย่าลืมติดตามได้ที่หน้าสนามนะครับจะได้บรรยากาศตรงนั้นไปส่วนใครที่มองว่าเอ้ยจะไปซื้อตั๋วแพงเนี่ยผมผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อย่าไปสนับสนุนเลยครับคือเข้าใจได้มันเป็นช่วงฉวยโอกาสอะดังนั้นอะผมมองว่าถ้าคุณไม่สะดวกหรือมันแพงเกินไปอย่าไปพยายามที่จะซื้อครับเรามีการถ่ายทอดสดให้ดูเราเป็นคนไทยเหมือนกันเชียร์ที่ไหนก็ดีเหมือนกันนะครับรูปเกมนะครับเกมนี้ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยนะครับน่าจะมาเล่นเกมในทรงเดิมคือแน่นอนครับเราต้องเปิดเกมนะครับ pressing เข้าใส่เขาก่อนเลยน่าจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ดูจังหวะนะครับแต่แน่นอนครับเกมนี้เกาหลีใต้เองด้วยการที่การเสียรังวัดมาในนัดแรกเกมนี้พวกเขาจะเร่งเกมนะครับเล่นกับทีมชาติไทยแน่นอนดังนั้นถ้าเราดักดีดันพื้นที่โซนไลน์ได้ดีแล้วตัดเกม transition ball หรือว่าการเปลี่ยนเกมรับเป็นรุกได้เร็วผมเชื่อว่าทีมชาติไทยครับมีโอกาสนะครับ ที่จะสวนได้เหมือนกัน แต่แน่นอนครับต้องยอมรับด้วยด้วยคุณภาพของเกาหลีใต้นะครับ ถ้าอีคังอินลงมาซนมินฉีกออกซ้าย และหน้าเป็นโชคีซอง เราต้องระวังแผงรับให้มากขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมแดนกลางแหละที่ผมว่าน่าจะเป็นตัวตัดสินนะครับ ถ้าเราปิดแดนกลางการออกบอลของทางด้านของกวางอินบอมได้นะครับ หรือว่าถ้าพักซังโฮได้เนี่ย ผมว่าบอลจะไม่ถึงทางด้านของอีคังอิน ไม่ถึงทางด้านของซนฮึงมิน ดังนั้นเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่เราจะแพ็กเกมนะครับ ผมมองว่าเกมนี้นะครับทีมชาติไทยเล่นด้วยความไม่กดดัน บวกกับเสียงเชียร์ที่มีในในสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย ผมเชื่อว่านะครับวันนี้เนี่ยในครึ่งแรกแล้วกันไปทีละครึ่ง ครึ่งแรกเราน่าจะทำผลงานได้ดีตามเป้า ผมว่าเราน่าจะไม่เสียประตูในครึ่งแรกและน่าจะยันเสมอไว้ได้นะครับ แล้วก็ไปดูกันครึ่งหลังนะครับ คือถ้าครึ่งแรกเราสามารถยันไว้ได้นะครับ ครึ่งหลังเนี่ยเกาหลีใต้เขาค่อนข้างจะเกรงค่อนข้างที่จะเล่นได้ยากแน่นอนนะครับ ดังนั้นผมว่าเรามองเป็นทีช็อตและอิชิอิก็น่าจะมองแบบนั้น ซึ่งอิชิอิเองเนี่ยเขาก็ติดตลกด้วยนะเมื่อวานตอนที่เรียกว่าไป press conference นะครับ เขาบอกว่าในวันนี้เนี่ยญี่ปุ่นไม่ได้มีเตะ ดังนั้นเนี่ยเขามองว่าแฟนๆญี่ปุ่นอาจจะเทใจมาเชียร์ทีมชาติไทยด้วยก็ได้นะ ในฐานะที่เขาเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็น่าจะมีคนญี่ปุ่นให้การสนับสนุนเขาอยู่นะครับ ก็ติดตลกนิดนึง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ ก็จะทำให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์มาดูอะไรมากขึ้นนะครับ ดังนั้น ด้วยสถานการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมเชื่อว่าวันนี้เรามีโอกาสเก็บแต้มนะครับ ถ้า สี่สิบห้า นาทีแรกเราสามารถยื้อได้นะครับ ช่วงครึ่งหลังผมก็มองว่าเราน่าจะมีโอกาสที่ทำให้เขากดดันมากขึ้น และถ้ายิ่งเวลานานเข้าไปเนี่ยเขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ความกดดันเทไปที่เขาหมด และเรามีโอกาสจะเก็บแต้ม ดังนั้นผมว่าเกมนี้เราไม่ต้องมองถึงชนะนะครับ เราเก็บแต้มก่อน และเราไปเล่นกับอีกสองนัดที่เหลือ ทั้งเจอกับจีน ทั้งเจอสิงคโปร์ ผมว่ามันจะเป็นงานที่ดีกว่า วันนี้ยืนยันว่าไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่า วันนี้เนี่ยแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นทีมชาติไทยเนี่ยเล่นในบ้านแบบตั้งรับมากๆเลย เพราะว่าเกาหลีบี้แน่นอนนะครับ แต่ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันนะครับ ใครไปดูที่สนามถ้าเจอเจอก็ทักทายกันได้นะครับ ใครดูอยู่บ้านก็ขอให้เชียร์อย่างมีความสุขนะครับ <coughs> ส่วนสถิติการเจอกันเอานับเฉพาะห้านัดหลังสุดที่เป็นทางการแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการเสมอกันไปเนี่ย สองครั้งนะครับ แล้วก็เกาหลีใต้ชนะสองครั้ง เราสามารถชนะได้หนึ่งครั้ง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีด้วยสถิติอันนี้เนี่ยที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ เราเคยเล่นเจอเขาเอเชียนเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เราสามารถเอาชนะเข้าไปได้สองประตูต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลานั่นเองนะครับ โกลเด้นโกจากพี่วังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับ วันนี้ก็หวังว่า เล่นในบ้านเสียงเชียร์แบบวันนั้นนะครับ น่าจะทำให้พวกเขาทำผลงานได้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางนะครับ หรือกดคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ถ้าถูกใจคอนเทนต์ของผมนะครับ กับช่องต้องพัทนีย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณในการสนับสนุนกันขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหลังเกมเป็นอย่างไรมีอะไรเดี๋ยวผมเก็บมาฝากยังไงก็เจอกันนะครับ ฝากติดตามไปด้วยครับ สวัสดีครับ